จากเด็กตัวเล็กที่มีนิสัยขี้อายและเป็นโรคหอบหืดสู่ตำนานของปีศาจแดงผู้ไม่เคยเปลี่ยนสีเสื้อไปทีมไหนครับ สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมโน้ตคิกออฟกับรายการขุดกระแสครับวันนี้อย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นเราจะมาพูดถึงกองกลางที่ดีที่สุดในโลกในยุคยุคหนึ่งครับของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างพอล สโคลส์ที่บรรดากองกลางในยุคเดียวกันเนี่ยต่างยกย่องให้ว่าเขานี่แหละคือกองกลางที่ดีที่สุดและทุกคนอยากเล่นร่วมกับเขาย้อนไปในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันได้เจอกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ตัวเล็กและมีนิสัยขี้อายแถมยังเป็นโรคหอบหืดเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันได้พูดกับบรรดาสตาฟโค้ชว่าไอ้หนูนี่มันจะเป็นนักฟุตบอลได้ยังไงตัวมันเล็กมากแต่พอเมื่อสโคได้ลงไปทดสอบฝีเท้าชื่อของพอล สโคก็ปรากฏในชุดเยาวชนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันทีและหลังจากนั้นมาครับสโคได้ใช้ฝีเท้าพิสูจน์ทุกอย่างย้อนไปเมื่อเหตุการณ์หนึ่งครับคริสเตียโนโรนัลโดสมัยเคยค้าแข้งอยู่กับปีศาจแดงได้ออกมาบอกว่าครั้งหนึ่งเขาได้เคยโชว์เหนือโชว์ skill ต่อหน้าพอล สโค skill นั้นมีน้อยคนที่จะทำได้ครับแต่สโคไม่พูดอะไรมากเขาได้แต่ยิ้มและหยิบฟุตบอลมาและได้ชี้ไปที่ต้นไม้ที่อยู่ห่างระยะห้าสิบหลาและเขาได้พูดกับคริสเตียโนว่าเขาจะยิงให้โดนต้นไม้นั้นเพียงครั้งเดียวแล้วสโคก็สามารถทำได้ครับผมและสโคก็ได้บอกให้โรนัลโดลองทำบ้างซึ่งโรนัลโดได้กล่าวไว้ว่าเขาลองทำกว่า ยี่สิบ ครั้งซึ่งมันไม่โดนต้นไม้เลยสักครั้งและสโคก็ได้ยิ้มแล้วก็เดินจากไปครับเพื่อนๆและยังมีบทสัมภาษณ์อื่นๆที่เกี่ยวกับทางด้านของพอล สโคครับไม่ว่าจะเป็นกองกลางระดับโลกอย่างเอสกาดาวิดเดวิดเบคแฮมซินเนดีซีดานรวมไปถึงบรรดากองกลางในยุคนั้นต่างให้สัมภาษณ์ว่าสโคนี่แหละครับคือกองกลางที่ดีที่สุดในโลกอย่างกรณีเคสของคีรอนไดเออร์ครับผมที่เคยประกาศว่าเขาจะแย่งตำแหน่งกองกลางกับทางด้านของสโคไม่มีใครรู้ว่าสโคได้ยินบทสัมภาษณ์นั้นไหมแต่วันที่ปีศาจแดงบุกไปเยือนเซนต์เจมส์ปาร์คของนิวคาสเซิลวันนั้นสโคซัดแฮตทริกให้กับปีศาจแดงทำให้วันนั้นปีศาจแดงเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้สามประตูต่อศูนย์และอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่คีรอนไดเออร์ได้กล่าวไว้ครับผมสมัยที่เขาเล่นทีมชาติยุคเดียวกับพอล สโคมีการซ้อมวันหนึ่งครับผมวันนั้นพอล สโคยิงประตูอยู่คนเดียวและการยิงของพอล สโคมันไม่ใช่ลูกที่ยิงหน้าประตูใกล้ๆมันมาจากลูกยิงไกลทั้งนั้นและหลังจากการซ้อมวันนั้นบรรดาผู้เล่นของทีมชาติอังกฤษได้ยืนเข้าแถวและตบมือให้กับพอล สโคเขาไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนั้นและน่าจะไม่ได้เห็นมันอีกในอนาคตนี่แหละครับคือบทกล่าวชื่นชมของคีรอนไดเออร์ที่ชมว่าพอล สโคนั้นคือนักเตะที่ดีที่สุดในยุคนั้นและยังมีเพื่อนร่วมทีมอย่างเซบาสเตียนเวรอนครับเขาได้เคยกล่าวไว้ว่าถ้าถามว่าใครคือนักเตะทีมชาติอังกฤษที่ดีที่สุดตอนนั้น เขาไม่ลังเลเลย เขาจะตอบว่าพอล สโคลส์นั่นเองครับ และเดวิดเบคแฮมเคยกล่าวไว้ว่าสมัยที่เขาค้าแข้งอยู่กับเรอัลมาดริดบรรดาเพื่อนร่วมทีมของเขาไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลุยฟิโก้ซีเนดีซีดาน ต่างก็บอกว่าพอล สโคลส์นี่แหละคือคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุด และชอบมาถามเบคแฮมว่าเล่นร่วมกับสโคลส์เป็นยังไงครับผม และมันยังมีอีกหลายคำกล่าวบทสัมภาษณ์ที่พูดถึงพอล สโคลส์จากปากบรรดาซุปเปอร์สตาร์ดังๆในยุคนั้น อย่างเช่นโรนัลดินโญ่ครับเคยพูดว่าใครกันนะสอนให้เขาจ่ายบอลแบบนั้น ผมอยากจ่ายบอลให้ได้แบบนั้นบ้าง และยังมีบทสัมภาษณ์ของซีเนดีซีดานที่เรียกได้ว่าเป็นกองกลางที่ดีแห่งยุคนั้น เขาเคยได้บอกไว้ว่าไม่มีนักเตะคนไหนครับสมบูรณ์แบบแต่พอล สโคลส์นี่แหละคือคนที่ใกล้เคียงกับคำนั้นมากที่สุด และมีอีกครั้งหนึ่งครับผมที่นักข่าวได้เคยเข้าไปถามซีดานว่ารู้สึกยังไงบ้างกับการเป็นกองกลางที่ดีที่สุดในโลกซีดานได้ตอบว่าเขาไม่รู้หรอกลองไปถามพอล สโคลส์ดูสิ และนี่แหละครับเพื่อนๆคือบทสัมภาษณ์ของบรรดานักเตะในยุคเดียวกันที่บอกว่าพอล สโคลส์นั่นแหละคือนักเตะกองกลางที่ดีที่สุดในโลกในยุคนั้นครับและอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับเพื่อนๆที่มันสร้างความประทับใจให้กับบรรดาเหล่าแฟนปีศาจแดงก็คือสมัยนั้นครับประธานสโมสรอินเตอร์มิลานอย่างมาซิโมโมราติได้ยื่นข้อเสนอว่าจะซื้อพอล สโคลส์เขาถึงขนาดยื่นเช็คเปล่าให้กับทีมปีศาจแดงครับเพราะว่าเขาต้องการตัวพอล สโคลส์เป็นอย่างมากและเขาได้ไปเจรจากับพอล สโคลส์ครับแต่พอล สโคลส์ได้ตอบกลับมาสั้นๆว่าถ้าอยากได้เขาอยากให้เขาเล่นให้คุณ คุณต้องซื้อทีมปีศาจแดงเท่านั้น เพราะว่าเขาจะไม่ย้ายออกจากทีมโอลด์แทฟฟอร์ด และนี่แหละครับเพื่อนๆ คือบทสรุปของชายที่ถูกกล่าวว่าเป็นตำนานของปีศาจแดง และเป็นกองกลางที่ดีที่สุดในยุคนั้น ชายผู้มีรักเดียวใจเดียวให้กับปีศาจแดงครับ ลงเล่นให้กับปีศาจแดงไปถึง ยี่สิบ ปี และแขวนสตาร์ทที่ทีมปีศาจแดงเท่านั้น สิ่งที่พอล สโคลส์ต้องการก็คือการเล่นฟุตบอลให้กับปีศาจแดง และกลับบ้านไปหาครอบครัวเพียงเท่านั้นครับ และนี่แหละครับคือสิ่งที่บอกว่าฝีเท้าตอบได้ดีกว่าคำพูดเสมอครับ และเพื่อนๆบรรดาแฟนปีศาจแดงครับผมคิดยังไงกันบ้างกับพอล สโคลส์ชายผู้รักทีมทีมเดียวในตำนานครับรบกวนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ และส่วนวันนี้ผมโน้ตคิกออฟกับรายการขุดกระแสขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ